ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมินไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน และก็มาช้าไปนิดนึงนะคะ กับเพลงปายหัวเหวินของ INTO1 หลิวยี่ค่ะ ในอัลบั้มโซโล่แรกเหวินเตาหลิวนะ คือมิมฟังเพลงนี้ปายหัวเหวินเนี่ยหลายรอบมากๆทุกคนพยายามตีความพยายาม แกะความหมายที่หลิวยี่ต้องการจะสื่อออกมานะคะคือพอมาฟังหลายๆรอบแล้วก็ทำความเข้าใจในเนื้อหาของเพลง คือเพลงเพลงนี้สื่อความเป็นตัวเองของหลิวหยู่มากๆเลยค่ะทุกคน ชื่อเพลงป่ายหัวเหวินเนี่ย ถ้าแปลตรงตัวแปลว่าภาษาสามัญค่ะ ก็คือเป็นภาษาที่ใช้ในช่วงที่ยังมี ราชวงศ์มีกษัตริย์อยู่นะ เป็นภาษาสำหรับชาวบ้านที่เขาใช้กันนะคะ คือถ้าเป็นภาษาที่ในราชวงศ์มันจะเป็นภาษาที่เป็นกาบกรบทกวีอะไรอย่างเงี้ย คนที่เป็นชาวบ้านธรรมดาฟังไม่เข้าใจนะ ก็คือเป็นภาษาฝ่ายพั่วเหวินนะคะ เป็นภาษาสามัญนั่นเอง ซึ่งในเนื้อเพลงบทนี้นะคะ มิ้มตีความคิดว่าเพลงเพลงนี้นะคะ Liu Yu สื่อตัวเองเป็นวาฬค่ะทุกคนที่แหวกว่ายในเส้นทางที่น่าจะเป็นเส้นทางใน career อาชีพที่ Liu Yu ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นศิลปินนั่นเองนะ คือในช่วงที่อยู่ในเส้นทางสายนี้มีทั้งวันและคืน คือมีทั้งช่วงที่ มีแสงแล้วก็คือมีความมืดปนๆกันไปนะคะ มีความเดียวดายแล้วก็มีความที่มีความลับอยู่ในใจที่ไม่สามารถที่จะดึงขึ้นมาได้ แล้วก็ ท่ามกลางที่อยู่ในมหาสมุทรแบบนี้นะคะ ก็คือในโลกอันโหดร้ายนี้ยังมี กลุ่มคนที่มองเห็นถึงตัวตนของเขาท่ามกลางความมืดมิดท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นะ เป็นกลุ่มคนที่ค้นหาความแตกต่างจากคนหมู่มากอะหาตัวเขาเจอ หาตัวคนคนหนึ่งเจอจากคนอีกหลายๆคน แล้วก็คือบอกเลยว่าท่อนสุดท้ายคือดีงามนะคะ กับจ้ายเติงอี้เติงวอ ขอให้รอฉันอีกนิดนึงนะ โอ้โห ดีงามมากทุกคนดีงามมาก โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกับ Dance Video ของเพลงเพลงนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นจะมาดู Showcase ของเพลงเพลงนี้กันนะ โอเค ไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม เป็นภาพสะท้อนนะคะ เหมือนเป็นแบบว่าเป็นเงาผืนน้ำอะ แล้วมีภาพสะท้อนนะคะ อาจจะตีความเป็นแบบความคิ
岛上树影在颤动，
ดกับตัวตนอะ
亲吻星星有面孔，一颗一颗落在水面，荡漾着美梦。
ถ้าคือคล้ายๆแบบสายน้ำนะ
金鱼在月下游泳，纯白水花片如虹，前往蓝色尽头，途经着夜与愁。
มีแต่หยดน้ำ
如果我亲吻过日落，能不能将心事也带走？再有今生海老，起了树洞，总有人听懂。哪怕这世界凶猛，
สีหน้าคือแสดงความเจ็บปวดข้างในอะ
哪怕我看不见晴空，从孤独的裂缝找勇气的影踪，仍乐在其中。
โอ้ยขนลุกเลย
摇晃的海多柔和，抱起蜷缩着的我，
แล้วก็คือแบบมีหมอกควันนะ
之后飘往那个流域，
เหมือนเป็นสิ่งที่มาบดบังนะคะบดบังเส้นทาง
不想再斟酌。有时季风会翻涌，淹没哭红的瞳孔，蜜语写成白话哼唱着，治愈我。如果我亲吻过日落，能不能将心事也带走？再有今生海老，起了树洞，
เหมือนเป็นอุปสรรค จะสังเกตว่ามัน แสงไฟอ่ะมันจะสลับสีดำขาวนะคะเหมือนกับท่อนเพลงบทหนึ่งที่บอกว่า
总有人听懂。
ผ่านท่ามกลางวันและคืน
哪怕这世界凶猛，哪怕我看不见晴空，从孤独的裂缝找勇气的影踪，仍乐在其中。
โอ้ อื เหมือนช่วงที่แบบเดินทางในเส้นทางนี้ค่ะ แล้วก็คือมีอุปสรรค คือโลกก็ไม่ได้ใจดีกับทุกคนนะ
我想我吻别过日落，也吻过多角落里的我，在幽静深海捞起了树洞，看日出渐红。即使我偶尔笨拙，努力着还不算成功，但人不就擅长雨中里找不同，在等你，
ว่า โอ้ย
等我。
และ Liu Yu ก็คือร้องไห้ตอนจบด้วย เติงอีเติงวอใจเติงอีเติงวอ ช่วยรอฉันอีกสักหน่อยนะ แล้วคือตอนจบก็คือมีน้ำตาหยดลงมานะคะ คือตลอดทั้งการ perform อ่ะ คือ Liu Yu แสดงสีหน้า ได้ดีมากเลยทุกคน เป็นสีหน้าที่สื่ออารมณ์ออกมาได้แบบว่า ดีมากๆ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็คือแบบว่ามีทิ้งท้ายด้วยรอยฝากรอยน้ำตาทิ้งท้ายมานะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะกับ Performance Showcase ของเพลงป่ายโพเวิร์ดนะคะ นี่เริ่มดูกันเลย ก่อนจะพูด ก่อนจะไปดูคืออยากจะบอกว่า คือเห็นคอมเมนต์บอกว่าอันนี้เหมือนเป็น MV ของเพลงเพลงนี้ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่าจะเป็นแบบดูคล้าย MV หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเริ่มดูกันเลยค่ะ วีเอ็กโค ว้า โอ้มีลูกวาฬนะคะเมื่อกี้ แล้วก็มีเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ บทคำอ่ะ
岛上树影在颤动，今晚星星有面孔，一颗一颗落在水面，
ชุดก็คือจะเป็นขาวแบบขาวฟ้าคราม
荡漾着美梦。金鱼在月下游泳，纯白水花片如虹。
前往蓝色尽头，途经这夜宇宙。
อยากยื่นไปแบบว่า จับมือ
如果我亲吻过日落，能不能将心事也带走？在幽静深海捞起了树洞，总有人听懂。
ยากนะทุกคนท่าขึ้นเมื่อกี้
哪怕这世界凶猛，
ยาก ยากทุกท่าเอาจริง
哪怕我看不见晴空，从孤独的裂缝找勇气的影踪，仍乐在其中。摇晃的海多柔和，抱起蜷缩着的我，
โอ้
之后飘往那个流域，不想再斟酌。有时季风会翻涌，淹没哭红的瞳孔，蜜语写成白话哼唱着，治愈我。如果我亲吻过日落，能不能将心事也带走？在幽静深海捞起了树洞，总有人听懂。哪怕这世界凶猛，哪怕我看不见晴空，从孤独的裂缝找勇气的影踪，
นากะลี มุมกล้องเมื่อกี้
仍乐在其中。
หืม
我想我吻别过日落，也吻过多角落里的我，在幽静深海捞起了树洞，看日出渐红。即使我偶尔笨拙，努力着还不算成功，但人不就擅长于众里找不同，再等一等我。
โอ้ย ทำไมเรามองว่าตอนจบที่ Liu Yu กอดเข่าตัวเองนี้คล้ายๆตัวหนังสือ อักษรจีนเลย โอ้ย เข้าใจแหละที่บอกว่า showcase เหมือน MV เฮ้ยดีมาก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  เอาจริงนะทุกคน คือมีคนที่สามารถ cover เพลงของ Liu Yu ได้ไหม ท่าเต้นยากมาก คือตอนแรกคิดว่าฟังแล้วเป็นเพลงแบบว่าช้าๆท่าเต้นน่าจะเฮ้ยไม่น่ายากหรอก ไม่น่ายากอะไรก่อน หมุนหมุนไปละ3รอบ ตีลังกาไปอีก แล้วไหนจะตอนขึ้นก็คือเท้าที่เป็นแบบนี้อีก ใครจะไปทำได้ ใครจะไป cover เพลงของ Liu Yu ได้ทุกคน คือถ้าทำได้นี่คือแบบว่า ยกนิ้วยกโล่ให้เลยนะ เก่งมาก เก่งมาก คือ Liu Yu ก็คือถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ท่าเต้นในสไตล์จีนบอกเลยว่า งดงาม แล้วก็พลิ้วไหว แล้วก็ ว่อนโหลแบบว่าละเอียดอ่อนอ่อนโยนมากๆเลยอ่ะ ชอบมากๆนะ ก็นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ reaction เพลงปลายหัวเวิร์นของ Liu Yu ค่ะทุกคน ก็ไปเข้าไปดู MV ก็ไปเข้าไปดู Dance Video แล้วก็Stage Showcase กันเยอะๆนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะกับ reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดูดิงดงดิง ไปติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะ หน้าๆด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย